ซี สาม อันนู้นน่ะไม่รู้ว่า ซี สาม หรือ บี ห้า สุดซอยปากกฐินพอดีอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นแถวไหน มันมันมันดูยากแค่ บี ห้า กับ ซี สาม อ่ะตู้มันตู้เอเย่นเดียวกันน่ะ น่าจะเป็น บี ห้า หรือเปล่า เห็นแล้ว ขนลุก ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยเห็นแถวแล้ว ยิง เหมือนจะไข้